สนับสนุนโดย SB Design Square ปรากฏการณ์ดีไซน์จากทั่วทุกมุมโลก
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ 2 ร้านอาหารอร่อยๆที่มาเก๊าที่ลีพาไปชิมค่ะ น่าอร่อยไหมล่ะคะลีขอ confirm ตรงนี้อีกทีนะคะ มันอร่อยเด็ดมากๆค่ะ ถ้าใครไปมาเก๊านะคะ อย่าพลาดลองไปชิมดูค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมลีจะพาไปชิลที่พิพิธภัณฑ์หอยค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่ามันจะมีหอยน่าสนใจเยอะแยะมากมายในกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงพาชิลในวันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์หอยกรุงเทพครับ ที่นี่เป็นสถานที่จัดแสดงเปลือกหอยสวยงามที่หาชมได้ยาก และที่สำคัญมีเพียงไม่กี่แห่งในโลกด้วยนะครับ ถือเป็นสีสันการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพด้วย ใครที่ไม่เคยมาชมก็ขอแนะนำว่าลองเข้ามาชมสักครั้ง แล้วคุณจะหลงใหลในความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการในการปรับตัวอันยอดเยี่ยมต่อเนื่องมานานนับล้านปีเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์หอยทะเลกรุงเทพนะคะ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ของเราก็มีจัด 3 โซนด้วยกันแล้วก็มี 3 ชั้นนะคะ ซึ่งโซนที่1เนี่ยชั้นที่ 1 ก็จะเป็นเปลือกหอยฝาเดียวนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะเป็นเน้นทางเรื่องเปลือกหอยฝาเดียว เปลือกหอยที่มีลวดลายสวยงาม ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ เราจะเน้นไปทางเรื่องเปลือกหอยที่มีพิษ แล้วก็เปลือกหอยที่หายากค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยที่ต้องแวะมาชมเลยนะคะ ก็คือหอยมือเสือยักษ์ซึ่งมีน้ำหนักเยอะมากเลยค่ะ 300 กิโลกรัมแล้วก็จะมีหอยงวงช้าง หอยหัวใจ แล้วก็จะเป็นจำพวกของพวกหอยมีพิษนะคะ ซึ่งอยู่ชั้น 3 ก็คือหอยเต้าปูน หอยนมสาวน้ำลึก
และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าหอยที่มีพิษร้ายแรงนะครับ ก็คือหอยเต้าปูนครับ หอยเต้าปูนเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ เมื่อมันพบเจอเหยื่อเนี่ย มันก็จะยื่นงวงออกไปและยิงเข็มพิษเข้าใส่นะครับ ความน่ากลัวของหอยชนิดนี้ก็คือเข็มพิษของมันสามารถเจาะทะลุได้แม้กระทั่งชุดดำน้ำเลยละครับ และนี่ก็คือหอยนมสาวน้ำลึกนะครับ ที่ถือได้ว่าเป็นหอยที่หายากและเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมรุ่นใหญ่ครับ เพราะเป็นหอยที่อยู่ในท้องทะเลลึกจนถึงพื้นของมหาสมุทรเลยละครับ เราจะพบเห็นเจ้าหอยนมสาวชนิดนี้ได้ก็ต่อเมื่อเกิดสึนามิขึ้นเท่านั้นครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์หอยกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังมีหอยแปลกๆให้เราศึกษาอีกมากมายเลยล่ะครับ ที่นี่มีการรวบรวมเปลือกหอยมากมายกว่า 600 ชนิด สามารถสัมผัสได้ถึงความสวยงามและความหลากหลายของเปลือกหอยได้อย่างเต็มอิ่มเลยล่ะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณหนูๆที่ชื่นชอบเปลือกหอย ที่พิพิธภัณฑ์หอยกรุงเทพเขาก็มีเปลือกหอยน่ารักน่ารักเอาไว้จำหน่ายให้คุณหนูๆได้นำเอาไปศึกษานำเอาไปเล่น เรียกได้ว่าทั้งเพลิดเพลินและได้ความรู้ควบคู่กันไปเลยล่ะครับ
การเดินทางมาก็มาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าตากสินแล้วก็สุรศักดิ์นะคะ ถ้าเกิดเดินทางมาทางรถยนต์นะคะ ก็จะอยู่ที่ซอยสีลม 23 ค่ะ มีที่จอดรถให้พร้อมเลยค่ะ
나에게 무슨 말이라도 해줘.
สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมจะไปไหนนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่พิพิธภัณฑ์หอยกรุงเทพได้เลยนะครับ
하루도 이틀도 사흘도 배겨낼 수가 없네. 못 살고 못 죽고 그대 없는 홍대 성수동 신촌이 대 이태원 걸어다닐 수도 없지.